สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จิ๋มจะเข้าไปในเมืองโบเลงเก้นะคะ ว่าจะไป ดู ขนมจีนหน่อยนึงนะคะ ที่ใน ร้านของอขายอาหารไทยอะค่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่จิ๋มพาไปดูข้างนอกนะคะ ว่ามีอะไร วันนี้อากาศดีค่ะ เออ ไปดูด้านนอกเลย อันนี้ในเมืองของโบเลงเก้นะคะ วันนี้แดดดีมากๆค่ะ เข้าไปในเมืองนิดนึง พี่จิ๋มจะอยู่นอกเมืองนะคะ บรรยากาศจะดี ในเมืองก็บรรยากาศดีนะคะ อันนี้คือสนามฟุตบอล <coughs> สนามฟุตบอลนะคะ ที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆที่นี่นะคะ บรรจุทีมฟุตบอลได้ถึง สามร้อยทีมทีเดียวค่ะ ทางทาง ทางซ้ายมือนะคะ ทางซ้ายมือ สวัสดีทุกคนค่ะ อ่ะ มาพูดภาษาเกาะสมุยดีกว่า <laughs> อ่ะ ตอนนี้เข้ามาในเมืองแล้วนะคะ นี่คือเมืองโบเลงเก้ในประเทศสวีเดนค่ะ โบเลงเก้ อาจจะยากนิดนึง เอ่อสะกดคำ พามาเที่ยวกัน อันนี้เป็น วงเวียน นะคะ วันนี้อากาศก็สบายสบายนะคะ อืม วันนี้ก็ทำ กับข้าวไทยไทยกินนะคะ วันนี้ มีแกงแพดปลา แล้วก็ไข่เจียว แล้วข้าวข้าวสวย กินแบบง่ายๆ อันนี้ก็เป็นห้างนะคะ ห้างร้าน ห้างใหญ่ ห้างร้าน พี่ไม่กล้าเข้าไป ช่วงนี้คน เอ่อวันเมื่อวันที่ยี่สิบห้าคืนเดือนเอ่อทุกคนออกนะคะ พี่พี่จิ๋มก็ไม่กล้าเข้าไป เพราะว่าคนจะอยู่ในห้างเยอะ อ่าดูวงเวียนบ้านเขายางสวยเลยชอบมากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ชอบมากๆสวยนะคะตรงนี้สวย วันนี้จะเข้าไป อาร้านอาหารที่ขายอาหารไทยอีกร้านหนึ่งนะคะวันนั้นไปอีกร้านหนึ่งวันนี้จะเข้าไปของร้านเจ๊หน่อย ทีนี้มันจะมีของแห้งนะคะขนมจีนแห้งซึ่งเราพาไปลวกเอง กินเส้นเหนียวร่อย อร่อยมากๆเลย ได้หายคิดถึง เมืองไทยเรา <laughs> ทีนี้มีกับข้าวทุกอย่างแต่เราทำเป็นนะคะ เลี้ยวไป ในเมืองนี้มีคนไทย อยู่เยอะนะคะ อาทิตย์ก่อนก็ได้ไปเจอคนไทยเป็นคนสุราษฎร์ อันนี้ก็เป็น railway station สถานีรถไฟ เดี๋ยวข้าไปดูว่าในร้านเขามีอะไรบ้างนะคะ อืมอืมอืมตาดีตา อันนี้เทพี่จิมมาดูโทรศัพท์นะคะตรงนี้ตรงนี้เลย อันนี้พี่จิมก็ข้าวมาจอดรถนะคะนี่พี่จิมวันนี้จะเข้ามาร้าน ขายของ อาหารไทยแต่ส่วนมากมันก็มีของเวียดนามนะมีของเวียดนามนี่ถึงแล้วร้านเจ๊หน่อย มารู้จักคนไปทั่วเลย เดี๋ยวพาไปดูว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดมาเลย
<laughs> จะดูของ สวัสดีค่ะเจ๊หน่อย
สวัสดีค่ะ
ดูของนิดนึง
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวให้เพื่อนดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะคะเจ๊หน่อย
ได้จ้ะแล้วก็พวกผักก็อยู่นู่นน่ะตู้
มีมาใช่ไหมคะ
มีมีมี ผัก
เอ๊ะเจอ นี่นะคะร้านเจ๊หน่อยมีทุกอย่างเลยค่ะ นะคะมีแบบของคนไทยหมดเลย มีแบบทุกอย่างเลยนะคะคุณตีเอาไร่หมีมดนะคะของบ้านเจ๊หน่อย ไข่มดแดงอย่างมีเลยนะคะเป็นกระป๋อง แต่วันนี้คือต้องการยาจะได้เส้น เส้นเอ่อนมจีนอ่าเดี๋ยวพาไปดูก่อนเจ๊หน่อยอนุญาตแล้ว เลยพาไปดู นี่นะคะ อ่ะพาไปดูหมีของสดด้วยนะ นี่คล็อกกระเซอจะหลานนี้แหละค่ะ <laughs> มีโกแกะด้วย เจ๊หน่อยขาวันนั้นที่ซื้อเส้นขนมจีนไปอ่ะอยู่ตรงไหนคะ เส้นอันนี้อร่อยนะ
อีกฝั่งนึง อีกล็อกนึงอ่ะจะมีสีแดงสีเขียวอ่านั่นแหละพี่นั่นแหละทั้งหมดเลยคือเส้นขนม
อ๋อ อ่าโอเค นี่นะคะมันเป็นเส้นค่ะขนมอันนี้มันเป็นหนุนเส้น นี่นะคะมันเป็นไอเส้นนมนมจีนแห้งนะคะ นี่อร่อยมากนะมันมีสองชนิดค่ะแบบนี้ด้วย แต่แบบนี้ค่ะไปทำแล้วจะไม่ร่อยเหมือนแบบแบบนี้อันนี้รู้สึกจะมาจากเวียดนามนะ พี่หน่อยมาจากเวียดนามนะ
ใช่ใช่
อันนี้จะมาจากเวียดนามเอาพาไปดู
แต่เส้นเขานุ่มเส้นนุ่ม
พาไปดูก่อนพาไปดูมีวุ้นเส้นนะคะมีทุกอย่างเหมือนเมืองไทยอะค่ะมีเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่เรื่อง เส้นก๋วยเตี๋ยว มีมาม่า มีกระเทียมดองมีทุกอย่างเลยนะคะ มีซาคูมีรสดี บ้านเรามีไรไทยนี่ก็เขามีไอ้นั่นนะคะ มีหนังโม่งหนังมู่มีของกระโปงกระป๋องนะคะมีผักกาดดอง ร้านเจ๊น้อยมีมด ตัวคั่วอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของฟีดนะคะที่มาจากประเทศไทยมีกุ้ง มีกุ้งมีข้องถูกย่างเลยนะฮะ เราจะกินได้มีมะพร้าวแก้วมีมะระแช่แข็งนะคะ มีปลาอินทรี ราคาก็ปกตินะคะราคาก็แพงสักนิดแต่ว่าเออตามกลุ่มค้าหืนของเขานะคะ นี่เราก็เข้าไปเลย มีถั่วฟักยาวนะคะ ก็มีถั่วฟักยาวมีมะละกอหอมทุเรียนพี่หน่อยมีมีทุเรียนด้วยเหรอ
มีค่ะเหลืออีกแพ็คเดียว
ไอ้ยะหอมทุเรียนด้วยมีทุเรียนด้วยมีต้นหอมมีเหมือนบ้านเราวันนะคะ มีรสมีรสช่อง มีถั่วงอก ลอดช่องหมาระไอ้ไม่ใช่หมาระมะเขือพวง มียอดยานางนะคะมีพริก สามสิบห้าโคนก็ไปคูณสามบาทว่าครับ เนี่ยมีรสช้องด้วยนะคะจะกินรสช้องถ้ามี มาข้าม อันนี้ก็จะมีใบกะเพราโหระพานะคะมีข่ามีขิง ค่ะมี นี่ก็เป็นของแช่แข็งนะคะมีแผ่นโปเปี๊ยะ มีกุ้ง มีเต้าหู้ มีไข่นกกระทามีลูกชิ้น ทั่วไปนะคะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดองเดินดูแล้ว เนี่ยเขาก็มีขนมขนมนะคะมีทั่วไปแล้วก็มีของ นี่ก็ของมีของมีกุ้งนะคะมีกุ้งแช่แช่ฟีด เป็นของไทยๆมีไส้กรอก อ๋อก็มีบลูเบอรี่แช่แข็งให้ด้วย นี่นะคะ มีกุ้งตัวใหญ่ๆปลาหมึกไส้ เนี่ยใครตี กินอะไรในประเทศไทยนะเทร้านเจน้อยมีมีอยู่สองร้านมีครบเลยค่ะมีครบทุกอย่างค่ะเทนี้นะคะมีทุกอย่าง ญาติกินอะไรกันมีนะคะราคาก็เป็นปกติก็คือจะต้องแพงกว่าประเทศไทยนะคะแพงกว่าประเทศไทยนิดนึง อ่าโอเค พี่จิมก็ได้พามาดูแล้วว่า ว่าพี่จิมอ่า มา มาซื้อของที่ไหนร้านอาหารไทยอยู่ที่ประเทศนี้จะไม่ไม่มีออสถ้าว่า ถ้าว่าเรา มีตั้งซื้อนะคะ <laughs> มีครบทุกอย่างเลยค่ะ เอาละทีนี้ พี่จิมกาหน้าเทคือเลือกแล้วจะต้องเลือกว่าตัวเองจะซื้อไรนะคะต่อไป <laughs> ทีนี้ก็มาเจอเจอพี่จิมเหมือนเดิมแล้วนะคะก็ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะเดี๋ยวผันพือพี่จิมมีอะไรที่วันนี้ที่น่าที่สนใจนะคะเดี๋ยวพี่จิมพาไปเที่ยวไปดูนะคะเดี๋ยวพาไปถ่ายทอดสดให้ดู ว่าในหมู่บ้านเนื้อว่าเมืองเทพี่จิมยู่เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปว่าพี่จิมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะสวัสดีค่ะ